กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ มาพบกับเมนูมื้อค่ำวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีเมนูปลากระเบนหวานนะคะ ทอดทอดปลากระเบนหวานนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือปลากระเบนส้มนะคะ ปลากระเบนส้มนี่ก็คือปลากระเบนหวานนี่แหละนะคะ น้องมนก็จะนำปลากระเบนหวานนี่มาทอดนะคะ กับน้ำมันนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าทอดไฟแรงเนี่ยไม่ได้กินนะคะ ไหม้ก่อนสุกเลยนะคะ ต้องทอดไฟอ่อนๆได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็คอยดูบ่อยๆนะคะ คอยดูคอยกลับบ่อยๆ ไม่งั้นมันก็จะไหม้ก่อน เพราะว่าปลากระเบนนี่มันมีความหวานนะคะ มีความหวานในเนื้อปลา มันก็เลยทำให้อ่าเมื่อโดนน้ำมันโดนความร้อนเนี่ย มันจะทำให้ไหม้ก่อนสุกนะคะ ไหม้เร็วมากนะคะ ต้องคอยดูนะคะ อย่างต่อเนื่องเลย ก็คือเผลอไม่ได้เลยนะคะ ถ้าทอดปลากระเบนหวานนี่ห้ามเผลอเด็ดขาดนะคะ ต้องคอยจ้องคอยดูตลอดเวลานะคะ หลังจากที่เมนูทอดปลากระเบนหวานแล้วน้องมนก็จะทำเมนูพิเศษให้กับแอดชัยนะคะ วันนี้นะคะ เมนูพิเศษให้แอดชัยก็คือเมนู ข้าวผัดน้ำพริกมันปูนะคะ น้องมนก็จะทำข้าวผัดน้ำพริกมันปูให้แอดชัยนะคะ ก็จะโรยหน้าด้วยกุนเชียงปลาทอดนะคะ แล้วก็คลุกด้วยหัวไชเท้าดองนะคะ กับแครอทดองนะคะ ที่พี่โปโป้ส่งมาให้นะคะ ลองชิมดูนะคะ ก็รสชาติอร่อยมากค่ะพี่โปโป้นะคะ เป็นหัวไชเท้าแล้วก็อ่าอะไรนะแครอทนะคะ หัวไชเท้ากับแครอทดองนะคะ หลังจากที่ทำข้าวผัดคลุกน้ำพริกมันปูเนี่ยเสร็จแล้วน้องมนก็จะคลุกด้วยหัวไชเท้าดองแครอทดองนะคะ รับรองอร่อยชัวร์นะคะ เดี๋ยวรอชมรอชิมกับน้องมนนะคะว่าหน้าตาข้าวผัดน้ำพริกมันปูเมนูเด็ดของแอดชัยมื้อนี้นะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ รอลุ้นรอชมรอชิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่มีเมตตาเข้ามารับชมคลิปค่ะปลากระเบนหวานเนี่ยสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีของพร้อมส่งค่ะ วันนี้น้องมนก็จะทอดให้ เอฟ ซี ได้ลองชิมด้วยนะคะ ครึ่งกิโลสามร้อยบาทนะคะ เป็นแพ็คนะคะ แพ็คละครึ่งกิโล แพ็คละสามร้อยบาทนะคะ ค่าส่งหกสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ท่านใดก็สนใจอยากลองชิมนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ของแอดชัยนะคะ อี สอง เจ็ด จี อาร์ จี นะคะ ทักไลน์แอดชัยได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ของน้องมนก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สอง หก สี่ สอง สอง นะคะ โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกมันปู อ่า แล้วก็ปลากระเบนหวานนะคะ ปลาช่อนทะเลนะคะ ปลาหมึกนะคะ มีหมึกแพ หนวดหมึก แล้วก็หมึกแกะตา หมึกพานะคะ แล้วก็หมึกใน อ่า น้ำผึ้งนะคะ หมึกบดในน้ำผึ้งนะคะ อร่อยอร่อย แล้วก็มีหมึกหยองด้วยนะคะ แล้วก็มีแคบหมู น้ำพริกกากหมู น้ำพริกนรกแมงดา นรกแปะ นรกป่าย่างนะคะ หอยลายปรุงรสนะคะ หรือจะเป็นหมึกบดขาวนะคะ แล้วหมึกบดขาว หมึกยืดนะคะ หมึกบดขาว แล้วก็หมึกบดปรุงรสนะคะ ก็อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีปลาเก๋าทุบด้วยนะคะ ปลาเก๋าทุบ แล้วก็มีสองรสนะคะ ปลาเก๋าทุบ อ่า รสดั้งเดิม แล้วก็รสปาปริก้านะคะ แล้วก็มีปลากระพงทุบด้วยนะคะ ปลากระพงทุบนะคะ เพิ่งมาสดๆใหม่ๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ปลากระพงทุบก็อร่อยไม่แพ้กับปลาเก๋าทุบเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีปลาหวานนะคะ ปลาหวานก็คือขนมตัวปลานะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาท มีกุนเชียงหมู กุนเชียงปลา แพ็คละหนึ่งร้อยบาท ทุกอย่างอร่อยนะคะ แล้วก็มีปลาทูมันนะคะ ทูมัน แล้วก็ปลาทูหอมนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ปลาทูหอมนะคะ อ่า ปลาทูมันนะคะ โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนปลาทูหอมเนี่ย โลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สุดคุ้มค่ามากๆค่ะ โลหนึ่งก็ได้หลายตัวนะคะอ๋อค่ะ ลืมมีหมึกฉาบผ่าด้วยนะคะ หมึกฉาบผ่าก็คืออ่าหมึกผ่าเอามาปรุงรสนะคะ แล้วก็หอยลายปรุงรสนะคะ หมึกกระตอยต้มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เอาไปทำเมนูต้มหวานหรือทอดกระเทียมพริกไทยนี่สุดยอดมากค่ะ เป็นของกับแกล้มก็ดีนะคะ แคบหมูด้วยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีหมึกยืดนะคะ หมึกยืดก็คือหมึกอ่ายืดปรุงรสก็คือหมึกบดปรุงรสนั่นแหละ อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้แอดชัยชิมให้ดูนะคะ สั่งได้เลยนะคะ เอฟ ซี ทักไลน์แอดชัยนะคะ อี สอง เจ็ด จี อาร์ จี นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เมตตาอุดหนุนสินค้านะคะ สนับสนุนด้วยการชมคลิปนะคะ จนจบคลิปก็ดีนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวย ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนอย่าเจ็บอย่าจน ก็ขอให้ทุกท่านมีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะเมนูสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเมนูเด็ดนะคะ เมนูพิเศษนะคะ ทำให้แอดชัยนะคะ ก็คือเมนูข้าวผัดน้ำพริกมันปูค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยการผัดกระเทียมนะคะ ใส่พริกขี้หนูนะคะ เพราะว่าแอดชัยชอบทานเผ็ดนะคะ ผัดกระเทียมใส่พริกให้หอมๆ พอหอมแล้วนะคะ ก็นำน้ำพริกมันปูนะคะ ลงมาผัดกับกระเทียมกับพริกนะคะ ข้าวผัดจานใหญ่ๆนะคะ ก็ใส่น้ำพริกมันปูประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ หรือว่าตามใจนะคะ คือชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ตามความพอใจเนาะ น้องมนต์ก็จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือทำข้าวผัดหนึ่งจานใหญ่ๆนะคะ หนึ่ง หนึ่งถาดเลยก็ว่าได้นะคะ หนึ่งถาดใหญ่เลยนะคะ ก็พอผัดน้ำพริกหอมแล้วนะคะ ก็เอาข้าวลงมาผัดคลุกกับน้ำพริกมันปูนะคะ ที่ผัด กับกระเทียมกับพริกขี้หนูหอมแล้ว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ข้าวสวยนะคะ มาผัดใส่ พอผัดให้หอมแล้วค่อยปรุงรสนะคะ ปรุงเครื่องนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ท่านอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ว่า น้องมนก็ใส่แค่น้ำมันหอยนะคะ ใส่แค่น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวสองอย่างเท่านั้นเองนะคะ น้องมนจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ น้องมนจะเลือกมะเขือเทศที่มันออกรสเปรี้ยวๆ ก็คือมะเขือเทศเล็กนะคะ ถ้ามะเขือเทศลูกใหญ่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนลูกเล็ก มันจะได้เพิ่มความเปรี้ยวในตัว คือไม่ต้องใช้มะนาวนะคะ ไม่ต้องบีบมะนาวราดข้าวผัดก็ได้นะคะ เพราะมีมะเขือเทศเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ผัดคลุกเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าเราผัดกับน้ำพริกหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศลงไป คลุกเคล้าผัดให้ ข้าวนี่กลิ่นหอมแล้วก็ไม่แฉะนะคะ ผัดให้ แห้งนะคะ ผัดให้แห้ง แต่ไม่ถึงกับแห้งมากนะคะ พอผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ชิมรสชาติดูถูกใจไหมนะคะ ไม่ถูกใจก็อยากใส่อะไรเพิ่มก็ตามใจนะคะ แต่สำหรับน้องมนก็ทำให้อาชัยกินแบบรสชาติที่ไม่เค็มนะคะ ก็คือกลมกล่อมพอดีพอดีออกเผ็ดนิดๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟปิดแก๊สตบท้ายด้วยนะคะ น้องมนก็จะใส่ด้วยหัว ไชเท้าดอง หัวไชเท้าดอง แล้วก็แครอทดองนะคะ ที่พี่โปโป้ส่งมาให้นะคะ นี่ก็คือหัวไชเท้าดอง แครอทดองนะคะ พี่โปโป้ส่งมาให้ลองชิม ก็จะคลุกลงไปกับข้าวผัด น้ำพริกมันปูเลยนะคะ คลุกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพราะว่าปิดแก๊สปิดไฟแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย ถ้าผัดนานนะคะ เดี๋ยวผักดองมันจะไม่กรอบนะคะ ผักดองนี่ต้องแช่เย็นไว้เลยนะคะ แช่เย็นไว้ แล้วก็มาคลุกใส่แล้วมันจะกรอบนะคะ มันจะไม่เละนะคะ ไม่นิ่มนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกมันปูนะคะ จานใหญ่นะคะสำหรับแอดชัยมื้อนี้นะคะ กินอย่างจุใจเลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยกุนเชียงปลาทอดนะคะ รอบๆเลยนะคะ โรยหน้าด้วยแตงกวานะคะ เป็นผักแกล้มนะคะ อร่อยชัวร์นะคะ มาชิมกับน้องมนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากไปลองทำชิมดูก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นปลากระเบนหวานนะคะ กุนเชียงปลา กุนเชียงหมูนะคะ หรือน้ำพริกมันปูนะคะ หรือถ้าท่านเป็นชอบเป็นน้ำพริกเผาก็ก็ได้นะคะ น้ำพริกเผากุ้งก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ แต่ว่าแอดใจชอบทานน้ำพริกมันปูนะคะ น้องมนก็เลยเอาน้ำพริกมันปูมาผัดนะคะ สั่งซื้อลองไปทำอ่าลองทานลองชิมได้เลยนะคะ อร่อยชัวร์ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ